สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ โค้ชโฟจะมาแนะนำนะคะว่าครั้งแรกนะคะถ้าเรามารับหนุ่มฝรั่งนะคะหลายๆคนนะคะบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามารับหนุ่มฝรั่งที่จะมาจากต่างประเทศเนี่ยคือไปรอรับตรงไหนอะไรยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวโค้ชโฟจะ มาพามาดูนะคะ
ค่ะเมื่อมาถึงสนามบินนะคะ ทุกคนมาที่ตรงนี้ก่อนนะคะ จะอยู่ชั้นที่2นะคะ ประตูทางออกที่3 มาเช็คเที่ยวบินขาเข้าก่อนค่ะว่า ดูชื่อสายการบินนะคะ ดูประเทศชื่อสายการบินนะคะ แล้วก็ หมายเลขไฟลท์นะคะ ทุกคน แล้วก็ ตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นจุดนัดพบเนี่ยจะอยู่ชั้น2 ประตูที่3นะคะ เราจะมายืนรอแถวแถวร้านนายอินนี้ก่อนก็ได้นะคะ นะเพื่อ เตรียมตัวนะคะ ท่องคำพูดทักทายนะคะ เราจะได้ไม่ตื่นเต้นเนาะ เตรียมของฝากช่อดอกไม้ให้พร้อมเพราะหนุ่มๆเขาก็จะเดินออกมาตรงนี้นะคะ ตรงจุดนัดพบเนี่ยป้ายมันจะชัดเจนมากนะคะ ถ้าเรามาที่ชั้น 2 ประตูทางออกที่3เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนมากๆ แล้วเมื่อเราเจอกันแล้วนะคะ ก็อาจจะพาเขา เดินลงไปขึ้นแท็กซี่เลยก็ได้ หรือว่าอาจจะพาเขาไปหาอะไรดื่มที่ชั้น 3 นะคะ จะเป็น ร้านอาหารเป็นเครื่องดื่มนะคะ เผื่อว่าเขาเหนื่อยอาจจะพาไปดื่มกาแฟก่อน แล้วค่อยพาเขาเดินลงมาชั้นที่1นะคะ ประตูทางออกที่ 4 จะเป็นที่ที่เราไปขึ้นรถนะคะ เป็นจุดนะคะหารถเข้าเมืองนะคะ ตรงนี้ก็ พาเขาเดินทางนะคะ ไปที่พักนะคะ เมื่อไปถึงที่พักนะคะ ก็ชวนไปทานข้าวดื่มอะไรชิลๆกันก่อนนะคะ ทุกคนพูดคุยกันก่อนเนาะว่าเอ๊ะวางแผนคืนนี้เนี่ยถ้าเขาไฟแรงนะคะ จะพาไปท่องราตรีคืนนี้ให้น่าประทับใจยังไงดีนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทุกคนอยากจะให้ทุกคนนะคะ เตรียมตัวออกเดทนะคะ อย่าลืมวางแผนวางแผนว่าจะพาเขาไปที่ไหนเที่ยวยังไงนะคะ เดทแรกเนี่ยจะได้น่าประทับใจที่สุดเลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี